สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวจาก Facebook ของ อาจารย์เทพมนตรีลิมปะพยอมนะครับ ซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระได้เขียนข้อมูลเอาไว้น่าสนใจ รายละเอียดแบบนี้ครับ บอกว่ารุ้ง หวังใจว่ารุ้งจะรู้จักหน้าที่ของปวงชนชาวไทย และเข้าใจเรื่องสิทธิเสรีภาพของตนเองเดินกลับสู่เรือนจำอย่างเต็มภาคภูมิในฐานะคนไทยที่มีหน้าที่เฉพาะข้อหนึ่ง สาม แล้วก็หก ส่วนการใช้สิทธิเสรีภาพรุ้งใช้มากไปจนเกินขอบเขตไปละเมิดผู้อื่น แบบมันเต็มระดับ หมวดสี่หน้าที่ของปวงชนชาวไทยมาตราห้าสิบบุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วงเล็บสองป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดินรวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วงเล็บสามปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด วงเล็บสี่ เข้ารับการศึกษาอบรมการศึกษาภาคบังคับวงเล็บห้ารับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติวงเล็บหกเคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นและไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคม วงเล็บเจ็ด ไปใช้สิทธิเลือกตั้งหรือลงประชามติอย่างอิสระโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ วงเล็บแปดร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติความหลากหลายทางชีวภาพรวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรม วงเล็บเก้าเสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ แล้วก็วงเล็บสิบไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ นี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่ทางด้าน คุณมนตรีคุณเทพมนตรีนั้นเนี่ยนะครับได้เอามาเขียนเอาไว้บน Facebook ให้รุ้งได้ตระหนักถึงหน้าที่ของปวงชนชาวไทยโดยเน้นย้ำไปที่ข้อหนึ่ง ข้อสามแล้วก็ ข้อหกนะครับข้อหนึ่งก็คือพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขข้อสามนั้นก็คือปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดแล้วก็ข้อหกเคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นและไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิด ความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคม นอกจากนั้นเนี่ยครับ คุณเทพมนตรีนั้นก็ยังมีการโพสต์อีกหนึ่งข้อความนะครับอีกหนึ่งโพสต์ที่น่าสนใจก็เป็นการโพสต์เนี่ยนะครับบอกว่าการเดินเข้าสู่เรือนจำหลังวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของรุ้งจะเป็นความสง่างาม ได้ต้อง กรกรกรายเดินแอนอกเยี่ยงนางพญา มิใช่ร้องไห้ระงมด้วยความทุกข์ระทมถ้าทำได้อย่างที่ว่าจึงจะคู่ควรผู้หญิงทรงอิทธิพลให้แรงบันดาลใจตามที่ บี บี ซี ยกย่องเชิดชู แต่ว่านี่แหละครับล่าสุดนั้นรุ้งก็ได้รับการประกันตัวต่อนะครับไปจนถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ